เราวันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับโก
ครับรถเล่นไปไล่รถ
ไปขับรถเล่นแล้วก็ไปไล่รถนะครับ เมื่อกี้ที่เราลองขี่ มันตัดเนาะโก
ใช่ครับ
เป็น14 3 15 3ลองดู ว่ามันจะวิ่งเป็นไงโอเคครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช้างซิ่งด้วยแล้วกันนะครับขอแนวทางหน่อยแล้วกันนะใครที่เคยไล่บอกมาหน่อย ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่องช้างซิ่งแล้ววันนี้เราก็อยู่กับโกวิวแล้วก็ฟอร์ซ่าคันใหม่ของเราผมอยากให้ทุกคนตั้งชื่อให้หน่อยคอมเมนต์มาตั้งชื่อให้หน่อยนะครับว่าเราจะให้มันชื่อว่าอะไรดีฟอร์ซ่ากับคลิกด้วยนะคลิกด้วย ว่าเราจะตั้งชื่อมันว่าอะไรแล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับโก
ครับรถเล่นไปไล่รถ
ไปขับรถเล่นแล้วก็ไปไล่รถนะครับอุปกรณ์ของเรานี่ก็มีค่อนข้างที่จะ มากมายหลายอย่างครบเครื่องใช่ไหมโก
อืม
เปิดดูปั๊บ เอามีนี่นะครับบล็อกไฟฟ้าแล้วก็บล็อกเบอร์8กระดาษทราย แล้วก็เม็ดนะครับเม็ด X Max Forza แล้วก็เม็ดคลิกแล้วก็ที่ชั่งน้ำหนักเป็นกำเราจะไป test รถแล้วเราก็จะไปไล่ข้างอ่ะดูรอบไล่ข้างดูรอบไล่ข้างไปเรื่อยนะครับทุกคนฟอร์ซ่านี่เราเพิ่งติดเครื่องมาเรายังไม่ได้ไล่นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปลองไล่ข้างดูว่ามันจะวิ่งได้ความเร็วสักประมาณเท่าไหร่อันไหนจะเดินดีกว่ากัน ก็คือเห็นเขาบอกว่านะผมยังไม่ค่อยชัวร์นะครับทุกคนว่าไล่ข้างไงให้มันแรงแต่ฟอร์ซ่าผมเห็นเขาบอกว่า ไล่ให้มันอยู่ราวๆรอบประมาณ 8,700 8,900 ไม่ให้มันน้อยกว่านี้ไม่ให้มันเกินไปกว่านี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปลองหาลองไล่กันเพราะว่าแต่ว่าเม็ดฟอร์ซ่าเรายังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะโก
อืม
วันนี้ก็เอาได้เท่าที่ได้แล้วกันตอนนี้เราก็ได้โมเครื่องมาแล้วเนาะคลิปที่แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่าเราได้ทำอะไรกันไปมั่งก็เป็นข้างสเต็ปข้าง
ใช่
open cam นะครับโอเค ใครที่เคยไล่ฟอร์ซ่าแล้วมันวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะผมยังไม่เซียนนะว่าพวกสายพานที่มันไล่ยังไงให้แรง
เออ
แต่คันนี้เราเป้าอยู่ที่ประมาณ 150G เนาะ
อืม
150 บวกไป let's go คร่าวๆนั่งขี่มันจมไม่แล้วทุกคนแต่ว่าคือเราต้องหารอบให้มัน ไม่ให้มันรอบไม่ตัดอะเวลาหมอบอะให้มันไม่ตัดนะครับรอบที่ก่อนที่ว่าผมจะมาทำคลิปนะครับผมลองเอาไปขี่แล้วนะครับมันตัดรัวๆเลยคือแบบ มันตัดอยู่แค่ประมาณ 160G รอบแบบ 9,000 ตรึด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 แบบนี้เลยแบบมันไปไม่ได้ทุกคนแค่ระยะใกล้ๆเองนะแค่ประมาณ ไม่กี่เสาไฟเนี่ยทุกคน 4-5 เสาไฟเนี่ยตัดแล้วนะครับ เราก็เลยต้องเอาไปโมหน่อยดู เดี๋ยว ต้องให้มัน เดินดีกว่านี้ ต้องลองดูอยากดูท้ายด้วยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ รถโกฟิลก็ด้วยก็คือไอ้คลิกเนี่ยทุกคน เราเปลี่ยนชามไปใหม่สายพานใหม่แล้วก็เลยเดี๋ยวมาลองใหม่ไล่ใหม่เพราะว่าไอ้ชามชุดเดิมมาเราลองเค้นลองหาแล้วมันยังไม่ถึง150สักที148 149G นะครับไม่ถึง150เราจะเอาคันเดียวให้มันวิ่งได้150อ่ะทุกคน วันนี้เราก็เลยต้องไปไล่หน่อยก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องช้างซิ่งด้วยละกันนะครับ ใครที่เคยไล่ คลิก160หรือว่าฟอร์ซ่า step นี้มันวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะผมจะได้ ลองไล่ลองหาดูใครที่เซียนๆมาบอกแนวทางผมหน่อยนะทุกคนขอแนวทางการไล่ด้วยเพราะว่า ผมเพิ่งมาหัดเล่นสายพานนะทุกคน ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่เห็นเขาบอกว่าไล่ให้มันอยู่รอบๆประมาณราวๆ 8,800 8,900 9,000 อะไรเงี้ย ต้องลองดูเว้ย ให้มันไม่ตัดอะให้มันหมอบไปแบบรอบสูงๆแต่ไม่ตัดนะต้องลองดู รถเราเป็นเดิมๆยังไม่ได้ remap ด้วยถ้า remap นี่ต้องสัก 9,000 กว่านะทุกคน 9,000 ต้นๆนะต้องไล่ต้องโมหาวะต้อง modify หา ไม่งั้นไม่แรง ไปกันครับทุกคน ตัดอ่ะทุกคน ยังตัดอยู่ยังตัดอยู่ รถตัดแล้วอ่ะเมื่อกี้นะ ไปแล้วโจ้ เดี๋ยวเลยทุกคนผมว่านั่งขี่ก็จะตัดแล้วนะ นั่งขี่ก็จะตัดนะนี่ <laughs> ตอนนี้เราใส่อยู่14 3 เมตร13 3 เมตรเดี๋ยวเราจะลอง14 3 15 3ดูนะครับว่ามันจะวิ่งเป็นยังไงแต่เรานั่งทำอยู่ศาลานี่แหละ สักแป๊บหนึ่ง เอา โอเคทุกคนเมื่อกี้ที่เราลองขี่ มันตัดเนาะโก
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่รู้จีเท่าไหร่ว่ะไม่ได้อัดไว้อ่ะไม่ได้จับไว้อ่ะทุกคน แต่ว่าเราจะลองเพิ่มอีกสัก3 กรัมเนาะ
อืม
เป็นนัก จากตอนแรกเราใส่อะไรวะ เป็นสัก14 15 14 3 15 3รอบนี้เดี๋ยวเพิ่มขึ้น แล้วก็คันนู้นวิ่งแค่147ใช่ไหมแต่ท้ายไม่เดินเลย
ใช่ ไทยไม่มี
ไกลก็ไม่เดินใช่ไหมไกลก็ไม่เดินใกล้ก็ไม่เดิน
ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือเรากำลังขัดคลัตช์นะครับทุกคน ขัดไอ้ตรงที่มันไหม้อ่ะให้มันกินเต็มหน้าแล้วเรามันขัดขาก่อน ไล่ไม่เป็นนะแต่ว่าลองดู ต่อไป เป็น14 3 15 3ลองดู ว่ามันจะวิ่งเป็นไงโอเคครับ
โอเคครับทุกคน รถโกเป็นไงบ้างนะ เป็นไงบ้างนะ เริ่มดีขึ้น แต่ว่าน้ำมันเครื่องไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคันนี้ส่วนคันนี้เราเปลี่ยนเม็ดแล้วนะครับแต่ต้องดูว่ามันจะยังตัดอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเปิดลมให้โกฟิลจำลองหน่อยว่าเวลาตอนไปหมอบกลางคืนอ่ะมันจะวิ่งเป็นไงไปดิ อันนี้ค่อย นั่งยีเปิดลมให้โกฟิลหน่อย เยี่ยมกล้องหลุด กล้องหลุดกล้องหลุด อย่ากล้องหลุดทุกคน เย้ ไปดิไปเลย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  อันนี้นี่ดูรอบเราดูรอบเรา รอบมารอบมา มันต้องงี้มันต้องงี้มันถึงจะท้ายแรงมันต้องงี้มันต้องงี้มันต้องงี้ต้องงี้ ให้ก่อให้ก่อให้ก่อ ให้ก่อโดนให้ก่อโดนโดดโดดนะพี่โดดนะพี่ โดดนะพี่ โดดนะพี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู <laughs> ให้โกโดดแบบเต็มที่เต็มสูบอะเต็มพิกัด ฮะ
แต่ว่าแม่ไก่เนี่ยโคตรแห้งเลย
บ้า ฟิวไอแบบบิดบิดโยกโยกหน่อยหน่อยเดียวดิ ก็จำลองเหตุการณ์แบบตอนเราไปหมอบกับเพื่อนอะไปหมอบในกลุ่มอะ
เปิดโลกใหม่
ฮะ
เปิดโลกใหม่
ได้ให้เปิดร่มให้ มาแล้ว มาช้าแต่มานะหนู ถ้ามีลมน่าจะตัดว่ะทุกคน ถ้ามีลมน่าจะตัดว่ะแต่คิวคนเดียวไม่ตัดว่ะเท่านี้ เดินเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเฮียกูก็ลืมจับจีว่ะ เฮ็ดแม่เอ้ยเอาใหม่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  มามามา ไปแล้วจู้ ทางไม่ถึงกิโลนะทุกคน เดี๋ยวดูกันหน่อย ระยะทางตรงนี้น่าจะประมาณที่เราหมอบมาเมื่อกี้ประมาณ1 กิโล เดี๋ยวดูกันนะครับว่าได้สักเท่าไหร่ แต่รอบมันอยู่ประมาณ 8-9 พันเนาะ172เองโห มันไม่มาว่ะเฮ้ย มันไม่มาทำไมอ่ะ เดิมต้องยาวกว่านี้ว่ะ ทุกคนร้อยแค่ 172G นะเมื่อกี้น่ะที่เคยเจอเคยไล่พวกนี้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยทุกคน โอเคใครที่เคยลองไล่ลองอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะโอ้โหไม่แรงว่ะพี่จะหายเยอะเลยเนี่ย ไม่แรงผมมันต้องสักแบบ180อ่ะอีก7อีก8อ่ะทุกคน หมอบทำพี่ โอเคทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช้างซิ่งด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้จะไปเจอกันใหม่ คลิปหน้า ขอแนวทางหน่อยแล้วกันนะใครที่เคยไล่บอกมาหน่อย